ยังไงนะอันนี้ไม่ถึงว่าหมายถึงพันห้านี่คือรวมรถเหรอหรืออะไร
มาลองเนื้อทอดนิตยานะคะ อันนี้คือไปต่อคิวมารอคิวประมาณน่าจะครึ่งชั่วโมงนะคะ นี่ไปตอนเกือบบ่ายหนึ่งก็คือของเกือบจะหมดแล้วจ้า เขาไม่ได้ลืม โอเค นี่สั่งข้าวเหนียวมาหนึ่งนะคะ เนื้อทอดสองขีด เอาแบบติดมันแล้วก็เนื้อฝอยสองขีดนะคะ ส่วนลิ้นวัวไม่ได้มาลองนะจ๊ะ เพราะว่าลิ้นวัวคือเหมือนแบบตอนที่ไปถึงก็คือลูกค้าจองไว้หมดแล้วนะคะ ตอนนั้นประมาณแบบบ่ายหนึ่งนี่ประมาณบ่ายหนึ่งครึ่งของก็เหมือนหมดแล้วนะคะ เพราะว่ามีทั้ง Delivery แล้วก็ทั้งแบบซื้อหน้าร้านอะก็คือเลือกแบบเนื้อติดมันนะ ก็คือ request ได้ว่าถ้าไม่เอามัน มันก็มีความเหนียวของเนื้อที่ต้องแบบเคี้ยวนิดนึงอ่ะ แต่ตัวเนื้อไม่ได้เค็มมากนะคะ มาลองกับน้ำจิ้มกันนะคะ อืม น้ำจิ้มก็คือเป็นน้ำจิ้มแจ่วที่แบบเผ็ดนำนะคะ แล้วก็เค็มตาม แต่ค่อนข้างเผ็ด แต่ไม่ได้เผ็ดมากหรอกสำหรับคนกินเผ็ดแต่แบบ ก็น่าจะกินได้ แล้วก็มาลองเนื้อฝอยกันค่ะ คือต้องบอกก่อนว่านี่คือไม่เคยกินเนื้อฝอยเลย ปกติกินแต่หมูฝอย แต่ก็นานๆทีกินนะคะ มีความกรอบ แล้วแบบจะออกไปทางหวาน เค็มนิดๆ เอ่อ ก็คือเป็นแบบอารมณ์เนื้อแบบคล้ายๆเนื้อหวานนะคะ อันนี้ดีอ่ะ นี่คิดว่าน่าจะเก็บไว้กินได้แบบหลายมื้อเลย ก็ก็ตอนเด็กๆอ่ะ เหมือนเวลาขับรถไปเที่ยวกับที่บ้าน แม่จะชอบซื้อแบบเนื้อแดดเดียว เนื้อเค็มเนื้อหวานแบบเนื้อฝอยมาให้กินแล้วนี่จะชอบแบบหมูฝอย เออหมูฝอยมากที่สุด เพราะมันหวาน ตอนโตมาก็คือก็เหมือนเดิมจ้ะ ชิ้นนี้ก็คือมันล้วนๆหนึบว่ะเหนียวแบบว่าต้องเคี้ยวอยู่นะ ไม่ใช่ว่าแบบกินแบบมีความหนึบอยู่ในระดับหนึ่ง ก็ต้องเคี้ยวหน่อยสำหรับราคาก็ถือว่าโอเคนะคะ แล้วก็แบบเราไม่ได้รอนานมากนะคะ ก็แบบประมาณครึ่งชั่วโมง เพราะว่ามันด้วยความที่เขากำลังทอดอยู่อ่ะ มันก็เลยใช้เวลา แล้วมันก็มีคิวแบบคิวก่อนหน้า แล้วมีคิวออนไลน์ด้วยอะไรเงี้ยนะคะ คิวแบบ Delivery